สอนวาดคุปปะจากซูเปอร์มาริโอ by ยูกิมิสะ ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ เริ่มจากร่างภาพด้วยดินสอค่ะ เราจะใช้ดินสอที่มีความเข้มประมาณ เอช บี แต่ไม่เกิน สอง บี นะคะ เพราะถ้าเข้มมากเกินไปจะลำบากตอนที่ต้องลบเส้นร่างให้สะอาดค่ะ เมื่อร่างภาพเสร็จแล้ว เราจะตัดเส้นด้วยปากกาเมจิกสีดำนะคะ สำหรับใครที่ไม่มีสามารถใช้เป็นปากกาหมึกซึมแทนได้เลยค่ะ สำหรับใครที่ตัดเส้นเสร็จแล้วต้องการระบายสี ครูพี่เพื่อนได้แนบแบบระบายสีไว้ที่ท้ายคลิปแล้วนะคะ สามารถเลื่อนไปดู กดพอส กดแคปภาพมาเป็นแบบได้เลยค่ะ ลบเส้นร่างให้สะอาดเลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะคุปปะของเรา ใครอยากให้ครูพี่เพื่อนสอนวาดอะไรคอมเมนต์ได้เลยนะคะ อย่าลืมกด Subscribe กดแชร์ให้กันด้วยนะ